สวัสดีจ้า สวัสดีหมู่ทุกผู้ทุกคนนะคะเนาะ ครัว Wiraon เปิดแล้วเด้อจ้า ห่างหายจากวงการไปโดนเติบจ้า กะได้อันเวลา เผอิญว่าจัดสรรเวลาลงโต มื้อนี้ก็เลยสิมาชวนหมู่อันเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ กินกันเนาะจ้า เมนูมื้อนี้นั่นเป็นเมนูอ่อมบักหอยจ้ะ คือว่าไปได้บักหอยอันจากไอ้ตลาดเกาหลีมานะจ้ะ เป็นไอ้บักหอยมันสิต่างจากอันบักหอยบ้านเฮา มันหน่วยน้อยหน่วยน้อย แต่ว่าคิดอยากอ่อมบักหอยก็เลยไปลองเอามาเฮ็ดเบิ่งนะจ้ะ เคยเฮ็ดไปแต่กี้โดนเติบแล้ว อันกับพอได้อยู่จ้ะ กับพอแก้ขัดได้นะจ้ะ แต่มันก็สิบ่คือบักหอยบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้หน้าตามันสิออกมาเป็นแนวใด ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ถ้าติดตามเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าอันอ่อมบักหอยของครัว Wiraon นี่ เฮ็ดสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ กะสิออกมาเป็นแบบใดนั่น ถ้าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าก็คิดฮอดหมู่ทุกคนก็เลยว่า เออ อันพาหมู่มาเฮ็ดกับข้าวกินแซ่บๆ ดีกว่าจ้ะ พามาชวนมาแซ่บมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะเด้อว่าอ่อมบักหอยสิออกมาหน้าตาเป็นแบบใดจ้า ถ้าเบิ่งจ้า จ้า บัดนี้ต่อมาเด้อจ้ะเด้อ มาอันใส่เครื่องลงไปในอันหม้อน้ำเนาะจ้ะเนาะ น้ำร้อนๆ อันนี้ใส่เห็ดก่อนนะจ้ะเนาะ ใส่เห็ดลงไปจ้ะ ก็สิบ่ใส่ผักไปเบิดดอกจ้ะ เพราะว่ามันหลาย นี่จ้ะ ใส่อันผักที่เฮาหั่นไว้เตรียมไว้เนาะจ้ะลงไป แล้วจากนั้นก็ใส่หอยตามลงไปนำหลังนะคะ เพราะว่าไอ้หอยนี่มันสุกไวนะจ้ะ เฮาก็ใส่ผักของเฮาลงไปเลย นี่เด้อจ้ะ หอย นี่ จะเป็นแบบนี้ ไปได้มา อันทาให้น้ำมันเดือดๆ ก่อนนะจ้ะ กะจั่งสิเอาลงทีหลัง ระหว่างนี้กะซิมปรุงเครื่อง ซิมน้ำมันก่อนว่ามันเป็นแนวใด นัวพอดีเลยจ้ะ แซ่บ แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บแฮง เรียบร้อยแล้วจ้ะ อ่อมบักหอย <laughs> เบิ่งเด้อ อันนี้ถ้วยนี่คือตักน้ำใส่กับไอ้ ตักน้ำซดใส่ในถ้วยน้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วกับอ่อมบักหอยอะนะจ้ะ นี่เด้อจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียว อันนี้จากไมโครเวฟนะจ้ะ ข้าวเหนียวอันนึ่ง บ่แม่นนึ่งอะ เวฟเอาจากไอ้ เฮ็ดจากไมโครเวฟนะจ้ะ เพราะว่านึ่งแล้วมันแข็ง มันบ่แซ่บ ก็เลยใช้วิธีการเฮ็ดข้าวเหนียวจากไมโครเวฟ บัดที่ตานี่หิวหลายเด้อจ้ะเด้อ บัดนี้กล่องข้าวนี่ก็ได้มาจากแม่เด้อจ้ะ แม่เพิ่นส่งมาให้ แม่ส่งมาให้ นี่ข้าวเหนียว เบิ่งติล่ะจ้ะ ฮ้อนๆ โอ้ย กลิ่นน้ำซุป มันเข้าไปในหูดัง มันสิสมักอะนะ มึงเด้อ จ้ำจ้ะ สีมันก็สิบ่เข้มปานใด เพราะว่าอยู่นี่อะมันบ่มีผักใบยะนาง มันบ่มีใบยะนางนะจ้ะ บ่ได้คั้นใบยะนาง มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ หิวหลาย หิว เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวแกะบักหอยก่อน เบิ่งเด้อ นี่ บักหอยมันสิเป็นแนวนี้จ้ะ มันสิบ่ ข้าวเบือ ข้าวเบือ อัดแค่นี้ เดี๋ยวเพิ่งเด้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์หาบักหอยก่อน อุ้ย ฮ้อน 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 นี่จ้ะ บักหอยมันหน่วยน้อย จะว่าไปหาไปได้มาจากตลาดเกาหลี มันหน่วยน้อยนะจ้ะ นี่เด้ มันก็สิบ่หน่วยใหญ่คือจั่งบ้านเฮา ก็สิแคะเอานะจ้ะ บ่ได้ตัดตูดมัน เพราะว่ามันตัดยาก มันแข็งแฮง นี่จ้ะ มันสิเป็นแบบเนี้ย แก้ได้อยู่เด้จ้า พอแก้ขัดได้อยู่เด้ อ่อมบักหอย แกงบักหอย อู้ ฮ้อน ฮ้อน แซ่บ ซดน้ำฮ้อนๆ จ้ะ มันขาดใบยะนาง ใบยะนางต้องไปเบิ่งอยู่ตลาดไทย เอ้ย ตลาดไทยเฮานะจ๊ะ ขออนุญาตใส่มือแล้วจ้ะเด้อ ล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่วิธีแกะ ใส่วิธีไม้จิ้มนะ วิธีแกะ บอกผิด ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวจ้ำลงไปแล้วก็กินค่ะ แซ่บๆ มาเด้อจ้ะ มาแซ่บนำกันเด้อ น้ำมันบ่เข้ม มันบ่เข้มข้น รอบหน้าเอาใหม่จ้ะ เพราะว่ามื้อนี้ขี้คร้านไปตลาดมันหลายหม่อง เฮาต้องไปตลาดเกาหลี ก็ต้องไปตลาดไทยอีก ขี้คร้านไปหลายเทื่อนะจ้ะ ก็เลยเอาเท่าที่มี เท่าที่เฮ็ดได้ รอบหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะ รอบหน้าต้องเข้มข้นกว่านี้แน่นอนจ้ะ รอบนี้กะสิเป็นจางๆ แหน่จักหน่อย แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เฮาต้องลองนะจ้ะ ลองเฮ็ดอ่อมบักหอยเบิ่ง รอบนี้ก็ได้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ รอบหน้าจั่งว่ากันใหม่ เป็นเด้อ ข้าวเหนียวก็ติดมือเลยบัดนี้ จ้ำน้ำมันอีก แคะจ้ะ แคะ แคะบักหอยจ้ะ มื้อนี้กะสิพามาชวนหมู่แซ่บส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ กะสิได้ไปยาวต่อเอาเบิดเลยจ้ะ คำสุดท้าย เดี๋ยวสิไปขอไปจัดการหลังฉากเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิพามาเฮ็ดอิหยัง ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าติดตามเบิ่งเนาะ ก็คิดฮอดหมู่ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเบิ่งในคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ครัว Wiraon กะเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่เข้ามาชมมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากเขียนข้อความ พิมพ์ข้อความมาทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปก่อนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า